อันนี้เป็นคลาสดีที่ภาคไฟพังนะ อันนี้ภาคไฟพังอาคาเกตพังนะเราเปลี่ยนอาคาเกตแบบนี้ เหลือใส่เฟสไปนะ ส่วน output เป็นเจ้าไดที่ใช้ AGDK นะเดี๋ยวใส่ปลั๊กไฟเข้าไปก่อน ให้ดูไปทีละท่อนละท่อนละท่อน ไปแล้วนะเดี๋ยวลอง on ไฟ on ไฟฟึบ รอดูลูกคลื่นดิออกไหม นะออกมาแล้วนะคาเกตมาได้แล้ว นะ เห็นไหมลูกคลื่นใหญ่ นะ เดี๋ยวขยับไปวัด output สิมาไหม ลูกคลื่นออกอยู่หรือเปล่า output ออกอยู่ ไปได้ ดูขากลาง ไปได้ นะ คลื่นออกอันนี้ก็เป็นอันว่าภาคแต่ไฟพังเดียวนะตัวนี้ แค่เฟสกับอาคาเกตได้ไม่พังเดี๋ยวใส่ครบก็ประกอบส่งงานได้ตัวนี้ นิดหน่อยแค่นั้นนะเป็นอันจบ ส่วน IC ตัวนี้ นี่072นี่301นี่393ได้ที่เป็น AGDK นะแค่นั้น อันนี้เฟส output เป็น640ก็640นะ คลิปตัวนี้ไม่มีอะไรนะพักแต่ไฟพังอย่างเดียวเดี๋ยวไปเจอกันเครื่อง อื่นเครื่องงานต่อไปนะจริงอาจจะชี้ผิดนะ กล้องอาจจะไม่เห็นไกลนะตัวนี้072 301 393นี่ AGDK นี่640 9640นะ เจอกันคลิปครั้งต่อไป เห็นไหมหลังจากใส่เสร็จเรียบร้อย ลูกคลื่นก็จะออกนะใหญ่หน่อยหนึ่งนะ ทดสอบไปดูเพื่อความสบายใจ กันนี้ก็เดี๋ยวประกอบใช้ได้นะ